โอ้โหมีคนโดนยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบการ ยี่สิบ
เจ็ด มีคนโดนยี่สิบเจ็ด
โอ้
ยี่สิบ
อ่ะลองดู
จัดไป
ไม่รู้ว่าใช่ป่ะนะจำไม่ได้ละเพราะไม่ได้เล่นนาน
โอ้ก็ ไม่เคยได้เล่น
UNO UNO
ยังไงนะยังไงนะ เลือกเลือกอะไรนะเลือก
มันจะมีบอกอ่ะไม่รู้ยังมีขึ้นอยู่หรือเปล่านะไม่มั่นใจไม่มั่นใจ
แต้มเลือกอะไร
เออ
มันมันจะเอา
ไม่มั่นใจจำอะไรไม่ได้เลย
นี่เลข
ไม่รู้ว่ามันยังขึ้นหรือปกติหรือเปล่าหรือต้องกดสตาร์ทหรืออะไรหรือเปล่าหรือยิงสรุปมันกลับมาว่ายิงกันเฉยๆ deathmatch สรุปนี่ไง
เฮ้ย
UNO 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 มาเล่น UNO กันดีกว่า
กดกดยังไงนะกดยังไงนะลืมแล้ว
นี่ไงเฮ้ยกูมีการ์ดกูตะกี้กู stream เพื่อนคนอื่นก็รู้มาดิเพื่อนกดสามเพื่อนกดสามอยู่
เฮ้ย
อ้าว
นี่ไงกด select card กด
อ๋อต้องต้องต้องดูต้องดูคนที่อยู่ในวงใช่ไหม
ใช่อ๋อเลือกสีการ์ดได้แล้วกดอะไรวะกดอะไรเลือกไอ้นี่วะ เอ่อ เอ่อ jump place
ว่าแต่
เลือกยังไงอ่ะ
card control เอ่อ
เฮ้ยทุกคน
อ๋อคลิกคลิกซ้ายคลิกซ้ายเลือกการ์ดคลิกซ้ายเลือกการ์ด
ระวังไว้นะ คลิกซ้ายเลือกการ์ด
ใส่เลือด
อ่า
แล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วก็กด
และ
ส่งการ์ดโดยกระโดดกดกระโดดจะเป็นการส่งการ์ด
อ๋อ
กดกดอะไรจั่วการ์ดเพิ่ม
มันจะไม่รู้จับไปกำลังดูไปเดี๋ยวจวน เอ้ยน้ำเงิน
สามเหรอ
ไหนวะไหนวะอันนี้เด็นี่ไปดิบวกสี่ไปดิครับผม
เฮ้ยพี่
บวกสี่ไปดิครับผม เออบวกสี่ไปดิครับผม
ตกเลยได้อ่ะ
เออ มันก็โดนจั่วรัวๆไงสาม
เออ
ถ้าเกิดสามมีการ์ดสีน้ำเงินสีนี้เอาโดนบวกต่อโดนเอาโดนบวกสิบโอ้โห
สกิป
โอ้บวกสิบเอาคูณสอง อะไรวะเนี่ย เอาบวกศูนย์โอ้โหมีคนโดนยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบกัน ยี่สิบ
เจ็ด มีคนโดนยี่สิบเจ็ด
โอ้
ยี่สิบ
เจ็ดโอเคผมไม่มีเลขแล้วว่า
อ๋อนี่มันมันคลิกทีเดียวมันคลิกทีเดียวคลิกทีเดียวเลือกกัน
ได้
อ่
โอ้
แปดว่ะ
า
เฮ้ยได้อยู่
แปดเหรอ
เอ้ยโอเคเดี๋ยวดีอยู่ดีอยู่ดีดีอยู่
เขียวแปดเขียวแปดเขียว
เดี๋ยวโอเค
เดี๋ยวไปเขียวแล้วเดี๋ยวไปเขียวแล้วเดี๋ยวไปเขียวแล้ว เออเอาเลยดีวะผมว่า
เขียว พี่ก้อง พี่ก้อง
เอ
ดีๆกับน้องหน่อยนะ
อ อันนี้แล้วกัน ไป
โอเค
เชี่ย
อันนี้เล่นโหมด UNO อยู่นะครับสำหรับใครที่ดูอยู่นะฮะตอนนี้ผมเล่นโหมด UNO กันอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีมีมี เฮ้ยไม่ใช่นี้อยู่ไหนวะ
เออเด
เอออ๋อมันต้อง นี่มี
เฮ้ยเปลี่ยนว่ะเปลี่ยน
มีมี
เปลี่ยนเลขว่ะเปลี่ยนเลข
มีมีเล่นเป็นเล่น
เจ็ด
โอ้ยหยวนนี่คือแบบอยากเศร้าอ่ะยี่สิบเจ็ดใบอ่ะเฮ้ย
เป็น
skip ว่ะหยวนหยวนไม่ต้องลงเลยหยวน
ยี่สิบเจ็ดใบคน skip เลย
หยวนไม่ต้อง
ไม่มี
หยวนไม่ต้องลงการ์ดเลยหยวนเอา
ตายแล้วไม่มี
reverse ไหมหยวน reverse ไหมหยวนกลับละกลับละ
อ่ารีเวิร์สด้วย
เออ โอ้หยวนนี่การ์ดเต็มเอาเอา swap เฉยเอาหยวนมาสลับกับเจสสิก้าครับ เจสสิก้ามียี่สิบเจ็ดยี่สิบหกใบแดง
เรียบร้อย
อ่าอ่า
เรียบร้อยห้า
เรียบร้อยเจสสิก้าเรียบร้อยคนไปยี่สิบเจ็ดใบ
ยี่สิบเจ็ดใบแทนร้องไห้
เอ้ยอะไรเนี่ยสีอะไรเนี่ยห้าห้าฟ้าเหรอ
ห้าฟ้าห้าฟ้า
นี่อันนี้ไป
แปด
<laughs> แล้วดูเขาเขาโวยวายในแชทแต่พี่ก้อง
อะไรดีวะ นี่ดีวะไปเลยเออแปดเหมือนกันด้วยดิ
เอาแปดก็มือแปดสิครับ
เออแปดแปดแปด gongza แปดแปดแปดด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้ววะ
ไพ่ไปทุกสี
เก้าอ่ะ
เก้าโอ้ยใครน้อยสุดตอนนี้ เก้าเก้า
ผมเลย ผมกับพี่ก้องเลยผมกับพี่ก้องแล้วก็โฮม
สี่ บวกสองเอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับมีคนจั่วการ์ดแล้วครับอุ้ยมีคนบวกไปแล้วเรียบร้อย
เอาแล้วไง เอาแล้วไง ได้ไหมเนี่ย
เอา skip กูเฉยเลย
ผมเหลือสามใบอ่ะพี่ก้องสิ
อันไม่ให้กูลงการ์ด
ผมเหลือสามใบ
ไปก่อนแล้วกัน
สามใบพี่
โอ้โหบวกสี่โอ้ย้จ้าบาจ้าบาจ้า
โอ ยเหี้ย
แล้ว
บาจ้าบาบา
มาเรื่อยแล้วว่ะมาเรื่อยแล้วว่ะ
เอาเฮ้ย
เอาวะ ถ้ามีถ้าคนมีบวกก็สามารถลงบวกเพิ่มได้ไงคนต่อไปก็จะโดนแทน
อ่าใช่เมื่อกี้ก็เลยโดนยี่สิบสี่ไป
มาแล้วมาแล้ว
ยี่สิบ
พีวี
โอ้ยนอนแล้วเนี่ย
ยังไงดีครับ
ไงดีวะนึกไม่ออกแล้วเอาไงดีการ์ดมีอยู่ห้าใบนะครับ
โอ้ไม่เคยเห็นคนโดนยี่สิบสี่ใบ นอนรอแล้วนะ
เออ โอ้โหโดน
เดี๋ยวโหลดกระสุนอยู่
เรียบร้อย
โอ้โฮ
เรียบร้อย
หมดไปแล้ว
เอ
สีแดง
อ
เฮ้ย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 คนนั้นเหลืออีกสี่ใบอ่ะ
ห้าเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยสี่ชิบหายละ
สามใบแล้ว
สี่
ว่าแต่กด UNO ได้ไง ถ้าเกิดเหลือใบสุดท้ายเนี่ย
มันมีให้กดอยู่นะจำไม่ได้ละหกโอ้โหเฮ้ยเลขแต่ละเลข้
เอ ย ไม่มีลงอ่ะ
มันก็ต้องกด
ไม่ลงต้องต้องกด
นั่นไงกดคอนกด control อ่ะจะเป็นการ skip turn หรือว่าจั่วการ์ดถ้าการ์ดไม่ไม่มีมันจะจั่วการ์ดเลย ถ้ากด control อ่ะ
ได้แล้ว ถ้ากด UNO ไม่ทันก็เพิ่มการ์ดนะดิเรา
อ่า
สี่
โอ้โหสี่
แดงแดง
หายแล้ว
ไม่มีอ่ะ
ไม่ หมดในมือกูมีทุกเลขกันแล้วเนี่ย
คนนั้นน่าสนว่ะ
การ skip turn
เอาว่ะ
โอ้ ไม่มีครับ
โอ้ยสคริปต์อ๋อ
ไม่มี ไม่มีการ์ด
มีแต่สีแดงอ่ะ โอ้ my
เยี่ยสีแดงทั้งนั้นเลย
god
ไอ้เหี้ย เฮ้ยอันนี้ได้ปะวะ
ไม่มีสีแดง
ไม่มีสีแดงเนี่ยเหรอ
อ๋อไม่ได้
ที่เขาต้องเลี้ยงแดงไว้
อ่าฮะ
ได้แล้วครับพี่
อาเด
สินะ
น้อง
อาเดอาเดสามต้องปล่อยแล้วถ้าสามไม่มีอ่ะ
โอ้ยดีโอ้เร็วมาเรื่อย
เปลี่ยนสิครับเปลี่ยนสีสิครับ
โอ้โห
เปลี่ยนสีสิครับ
จั่วก็ได้วะ
ดูดูดูคนดูคนยี่สิบสี่ยี่สิบสามบ้า
<laughs> เอาบวกสองเพลิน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 
ฮะ
เดินออกไอ้นี่เดินออกวงมันจะมีดำมันจะแบบไอ้นี่
นอนรอนะ
ตันเฉยๆให้กลับมาอยู่ที่เดิม
ใช่จะตันเฉยๆเอาส
ตอนไหน
สวา
วปว่ะเอา
เอ้า
แล้วไปสวปเอายี่สิบสองทำไมอ่ะ
เอ้า เอ้า
อ้าว อ้าว งง ๆ หมดแล้ว เออ
อยู่ๆก็ซน
อยู่ๆก็ซน
ไม่แค่สวป แค่สวปตำแหน่งเฉยๆวะพี่
เจ๊ง เจ๊ง
ไปเอายี่สิบสองใบเฉยเลยอะทำไมมันคนดีจังวะ
ทำไมกูไม่กล้าลงเลยวะเฮ้ยเดี๋ยว
สี่
พี่ก้อง เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
มันจะบวกแน่เลย
เอ๊ะไม่
เอ
อ๋อ
แค่นี้
้ยก็ได้สิครับก็ได้ครับ
สี่ ทำไมอะครับ
ไอ้ อ่อนให้
อะไรน้อย น้อยคนเอง
เดี๋ยวเอาแล้วกันนะ
เออ
เออ
โอ้วันนี้ก็ไม่แพ้กันเลยสิบใบ
เออ
ยิบอ่ะ
skip หว่าโดนอีกแล้ว
โดน
โอ้ยศูนย์
ทุกคนเหมือนทุกคนมีการสคริปต์อยู่ในมืออย่าง
เอ้ยไม่มีการ์ดเลย
ศูนย์ ลงไม่ได้เฮ้ยฟ้าลงได้
โอ้โห
โอ้โห นั่งเลยครับแบบนี้นั่งเลยครับ
นี่นั่งเป็นเพื่อนเลยครับ
เออ
เป็นไรพี่ผมนอนแล้ว ไปเลยไปเลย
โอเค
เซกิ หนึ่งหนึ่ง
โอ้ยเอาว่ะ
อ่ะบวกอีกแล้วอ่ะโดนไปหกบลูเอ้า
ดู
จะกดบลูทำไมเนี่ยมันก็น้ำเงินอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เออน้ำเงินอยู่แล้วอะ อะ เดี๋ยว
เอ้ยนี่ได้อยู่
รู้สึกใจไม่มีใครที่จะเปลี่ยนสีเลยอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวไอ้ที่บอกว่า Copycat นี่อะไรอะ
อ่าไม่มี
อ่า
Copycat คืออะไรอะ
ไปสิครับ
เนาะ
ไม่มีอะไร
อุ้ยสวยพี่ก้อง
เอ
เออ
อไปดีไปดีไปดี
ใครก็ได้บอกทีว่า Copycat คืออะไร
อะไร copycat
ไม่รู้มันมี มันมีอยู่ในใบอะ อ้าว
<laughs> เดี๋ยวโดนโดนโดนอีกแล้วเหรอ
Red ไอ้จะเป็น red ทำไมวะ โอ้เป็น red ทำไมวะเนี่ย
เอ้ย โอ้ยไม่มี
จัว
เฮ้ยเดี๋ยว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 
มีกระจัว
นี่
โอ้โห
อ่ะขอบคุณครับ
มี ไม่มีกล้อง สองกันแล้ว
ขอบคุณครับ
I could use the time off.
เฮ้ยมันมีนี่เปล่าวะ
ได้อยู่
อ๋อ
โอ้ย
อ๋อโอเคกูรู้แล้ว
อย่างงี้ก็เอาไปเลย
บวกสองเพลินเพลินบวกสองเพลินเพลิน
Need a second opinion?
จิตดูหยวนมองหน้าแบบกูต้องรับใช่ไหม
เฮ้ยมีคน UNO แล้วนะ
พี่ก้องพี่ก้อง พี่ก้องดูนี่นะ พี่ก้องดูนี่นะ เดี๋ยวนะโอเคโอเค
อะไรวะ
ได้หัวได้หัว
บวกสี่แน่เลยกูว่า
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ได้โอ้โหจบแล้ว
ที่มีคน UNO แล้วอ่ะ
มีคนโอโน่เหรอ น้องพี่ก้อง
โอ้โหเย็ดเค
โอ้โห Take the card or stock another you โอ้
ไม่มีอ่ะ
มีคน UNO แล้วนะ เอาเยี่ยมเลย เฮ้ยกูว่าเขามีอะไรวะคนที่ UNO อ่ะเขามีสีเหลืองปะวะ
ผมว่างั้นอะ
แต่ล่าสุดเขาใช้การ์ดเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินมาปะ
เออไม่รู้แล้วว่ะ
ผมได้ยิน
Hello.
เล่นเหลืองไปเล่นเหลืองไปเล่นเหลืองไป
Copycat Copy Copycat คืออะไรอะ <chuckles>
เออลองใช้ดู ไม่มีคนไอ้ไอ้สามไม่มีเหลืองไอ้สามไม่มีเหลือง <laughs> ไอ้สามไม่มีเหลือง
สามไม่มีเหลือง
<laughs> รู้เลยเนี่ยสภาพเนี้ยไม่มีเหลืองไม่มีเหลือง
ไม่มีเหลือง เหลือง
ไม่ได้เลยอ่ะ
นั่งสิครับไม่ได้ก็นั่งครับ
โอ้ยโอ้แล้วมึงเพิ่งมาเจ็ดไอ้สัส
ไม่ได้กันนั่นละผม
เอ้ยคนสุดท้ายอุ้ยเขาไม่มีเอ้าไม่มีเหลืองไม่มีเหลือง
โอ้ยเขาไม่มีเหลืองเขาไม่มีเหลืองไม่เหลืองไปเล่นเหลือง
คนนั้นไม่มีเหลืองไม่มีเหลืองคนนั้นไม่มีเหลือง
ไม่เหลืองไปเล่นเหลืองไป
เฮ้ยพี่ก้องทำไมผมไม่ได้วะ อ๋อมันต้องมันต้อง
เฮ้ยเดี๋ยว
บลูอ่ะ
โอ้ ดูฟิตก็ยูโน่อยู่วันนั้นน่ะ
เออ
เอออยู่ที่ UNO แล้วว่ะข้างไอ้สามอ่ะ เอา skip เฉย
โน่
กิบเฉย
โน่เพื่อน
หนึ่งเอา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 
อ๋อ skip วน skip วน
เอ้า
เอาอะไรวะมันวนทำไมวะเมื่อกี้
นี่ไงย้อนบอก
ไม่มีอ่ะ
ก็ไปดีครับ สามอยู่ที่มึงคนเดียวละว่าเขาจะเป็นอะไร
เอ่อเอ้าอะไรอ่ะ
ฮะ อ้าว
คืออะไรวะเมื่อกี้
อิหยัง มันคืออะไร
ทำไมไม่ขึ้นวะ ไม่ได้ด้วยจบแล้ว
สี่น้ำเงินหรือเปล่าไม่ใช่น้ำเงินไม่มีน้ำเงินไม่มีน้ำเงินไม่มีน้ำเงินไอ้นี่ก็ไม่มีน้ำเงิน
ไม่มีน้ำเงิน
ร้อย
ไม่มีน้ำเงินสองคนเลย
ไม่มีน้ำเงินไม่มีเหลืองไม่มีน้ำเงินไม่มีเหลือง
เอาอะไรดีวะเนี่ย
เอ้เว้ย
อันนั้นน่ะมีมีทุกสีเนี่ย
แล้วถ้ามีลูกสีละอันนั้นอะไม่ต้องห่วงหรอกอันนั้นมีลูกสี
ไม่
โอ้โห
<chuckles> ไอ้ งงกับไอ้ Copy งงไอ้
นี่แค่
ไอ้ Copycat อยู่เลย
นี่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 ไอพี่ก้องพี่
ลองดิลองลอง
ลอง
ก้องไอ swipe อะ swipe อะมันมันมันกด G เพื่อเปลี่ยนผู้คนได้เว้ย
อ๋อเฮ้ยเขาบอกเขาบอกมีบวกสี่ว่ะ
อ้าวอามาแก
ก็ไปดิครับก็ไปดิครับ
ได้ปะวะ
ผมนี่ไฟลุกแล้วครับ
โอ้โหออนไฟเฉย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนใครมีน้อย
นี่ไงพี่ข้างๆคุณเนี่ย
โอ้อ้าวสวับสวับไปใครอ่ะ เอาไปข้างๆเฉย
เอาสองนี่สอง
เออไปเอาสองเฉยว่ะ
โอ้ ว่าอยู่ทำไมไม่ชนะสิอ๋อเขาจะเขาจะชนะแล้วก็
โอ้โหบวกสี่เพลินเพลินบวกสองเพลินเพลิน
Need a second opinion?
หยวน หยวนมองหน้าอีกแล้ว <laughs> กูอีกแล้วสินะ
ยวนบอกกันได้กูจั่วก็ได้ เอาบวกสองอีกเลยอุ้ย
บวกโอ้โหเย็ดแค่
ที่ตายแล้ว
ไม่นะ
ยังไงดีวะเนี่ย
เฮ้ยโอเคไม่มีไม่มีไม่มีกระโดดกระโดดเล่นไปแล้วเมื่อกี้ไม่ได้
ไม่มีไม่มีไม่มีเขาไม่มี
เออโดยไม่มีแน่เอ้
ไม่ได้
เขากำลังเขา
ยมา
เรียบร้อย
โดดเช็คเขาโดดเช็ค
โอ้ shit
บวกสองสี่
โอ้โห
ตายแล้ว
อำกันเล่นนะ
เฮ้ยได้ปะวะ
เวิร์
แล้วว่าพี่ก้อง
ผมได้ วู้ฮู้ชนะไป
โอ้โห
ไม่เลยวะ
วู้ฮู้ สุดยอด
เจสสิก้า play of the game
เฮ้ยเกมนี่คืออะไรจั่วจั่ว
ยี่สิบหกใบ
จั่วยี่หกใบเหรอ
ตัวยี่หกใบ
<laughs> อะไรวะ อะไรวะเนี่ยได้ได้ไงวะ
ไม่มันสุ่มไปเรื่อย
เอ อ
เฮ้ยมันมันเอาเรื่อยเอาเรื่อย
เออสนุกสนุกหมดนี้สนุกครับ